ไดมอนด์ ฟู้ด ไฟน์เชฟ-แอร์ฟอร์ซ vs สุพรีมทิพยชลบุรี-อี.เทค ศึกการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกอาชีพ เอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2022-23 สัปดาห์ที่ 6 แข่งขันกันที่สนามกีฬานครปฐมจังหวัดนครปฐมโดยวันอาทิตย์ที่ 25 ธันวาคม 2565 เป็นการแข่งขันในวันที่ 3 ซึ่งมีเกมการแข่งขัน 3 คู่ในเวลา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา จากนั้นในคู่สุดท้ายเป็นการแข่งขันในประเภททีมหญิงซึ่งเป็นเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ของการแข่งขันเลกแรกไดมอนด์ ฟู้ด ไฟน์เชฟ-แอร์ฟอร์ซทีมรองจ่าฝูงที่มี 14 แต้มในชุดแดงพบกับสุพรีมทิพยชลบุรี-อี.เทค ทีมจ่าฝูงที่มี 15 แต้มในชุดดำโดยทั้งสองทีมต่างเดินหน้าคว้าชัยมา 5 นัดรวดและยังไม่แพ้ใครด้วยกันทั้งคู่ ซึ่งเกมการแข่งขันก็ออกมาสนุกตื่นเต้นสมการรอคอยโดยเป็นสาวไดมอนด์ฟู้ดที่เข้าป้ายเก็บเซตแรกไปได้ก่อนทว่าจากนั้นสุพรีมชลบุรีก็กลับมาเอาชนะในเซต 2 และ 3 ทำให้แซงนำ 2-1 เซตแต่ไดมอนด์ฟู้ดก็ไม่ยอมง่ายๆเช่นกันกลับมาตีเจ๊าได้ที่ 2-2 เซตทำให้ต้องไปตัดสินกันในเซตที่ 5 ซึ่งสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นไดมอนด์ฟู้ดที่เร่งเครื่องในช่วงท้ายเซตทำให้เป็นฝ่ายคว้าชัยไปได้แบบสุดมัน 3-2 เซต 25-18 23 25 20 25 25-17 15-12 เก็บชัยชนะเป็นนัดที่ 6 ติดต่อกันทำให้แซงหน้าสุพรีมชลบุรีที่แพ้เป็นนัดแรกขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงของตารางได้สำเร็จ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2022-23 สัปดาห์ที่ 7 ซึ่งเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเลกแรกจะแข่งขันกันที่ MCC Hall เดอะมอลล์บางกะปิกรุงเทพมหานครเริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่ 6 มกราคม 2566 ซึ่งจะมีการแข่งขัน 2 คู่ดังนี้ 15 นาฬิกา ทีมชายก็กูดคาบาน่าเอ็มโปรพลัสเดอะแมนไทยแลนด์พบไดมอนด์ ฟู้ด ไฟน์เชฟ-แอร์ฟอร์ซ 18 นาฬิกา ทีมหญิงแก่นนครมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ VC พบไดมอนด์ ฟู้ด ไฟน์เชฟ-แอร์ฟอร์ซ โดยแฟนลูกยางสามารถรับชมเกมการแข่งขันกันได้แบบฟรีๆครบทุกคู่ตลอดทั้งฤดูกาลทางช่อง True ID Volleyball ผ่านแอปพลิเคชัน เว็บไซต์และกล่อง True ID TV ที่ True ID ที่นี่ที่เดียว